ถึงกี่โมงถึงประมาณตีสี่
ท่าน
โอ้
ตีห้า
นี่ก็มัน
ตีสี่นิดๆตีสี่
อืม
มันบ้านนอก
ห้าสิบ ประมาณ
ว่าว่าอย่าง
โคราชนี่เหรอใช่ครับตื่นไวจังน้องเติ้ล
ยามคืน มัน ดำคือมึกเลย
สวัสดีทุกคนด้วยจ้า
บ่เจ้าถ่ายบ่ชัด
ว่าจะยังตายมาจากว่าว่ามันสะท้อนเนาะ
วันนี้ใครอยากจะมอบอังเปาให้เติ้ลมอบให้ได้เลยนะ
ดำปึ๊ด
เมื่อกี้เห็นลายเจ้า
จ๊ะ
อยู่หลังนึงยังมัน
ถ่าย
มีอังเปาไหมอังเปาหน่อย
อย่างจังเลยนี่ น้ำเขาเขากับที่
มันบ้านนอก
น้องเห็ดกันไหนได้
เจ้ามาจันจาอะไรอร่อยนะ
นี่แกงอะไรแกงอย่างนี้
ขอบคุณมากนะครับ ฝากเคาะจอเข้าใจให้ด้วยนะจ๊ะ แล้วฝากระบบติ๊งไว้ด้วยนะก็เป็นอังเปา
ก็ เมื่อยว่ะ
นอนไปแล้วครับสวัสดีพี่เจี๊ยบครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับสวัสดีพี่จูน สวัสดีป้าน้อง วันนี้ทุกคนเลยอุ้ยขอบคุณหนึ่งใบแดงมันเจียวสักไหมยังไม่ได้ปอกกินเลย พี่บุ๋มถึงกี่โมงอ๋อถึงพี่บุ๋ม เมื่อคืนแอบถ่ายรูปมาด้วยจริงป่ะทำไมผมไม่เห็นพี่เลยอ่ะ พี่ไปอยู่ไหนมาไหมหนูไม่เห็นเลย
มีเสียงอะไร
เฮงๆรวยๆนะครับขอบคุณมากครับไม่กล้าเข้าไปทักอ้าวเข้ามาได้
อัดคลิปนะ
ทักได้นะคุยได้ วันนี้มาเร็วเดี๋ยวให้โอกาสแก้ตัววันที่สี่ ได้ครับ สวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับ สวัสดีพี่มุกด้วยสวัสดีทุกคนเลย ฝากบอกตรงไว้ด้วยนะจ๊ะ มาแล้วหนึ่งใบแดง วันนี้ก็จะมีอังเปาให้เต้นนะก่อนจุดก่อนจุดยาวสามวันนะครับวันนี้ใครจะมีอังเปาส่งท้าย มาไม่ได้นะครับ ถึงเขาต้องชอบพอดีเลยโอ้ยน่ารักเติ้ลกำลังถ่ายรูปกับ เอฟ ซี อยู่ไง อ๋อเข้ามาคุยได้นะ ใครจะมีอังเปาให้เพราะว่าเราหยุดยี่สิบเก้า สามสิบ สามเอ็ดจุดสามวันเนี่ย ส่งท้ายได้นะครับ
แต่ว่าเขาเป็นขึ้นอยู่มัน ขึ้นอยู่กันที่ที่แล้วมันขึ้นมาจาก สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย
มรดกตรงส่งท้ายกันได้นะจ๊ะนะจ๊ะ นะจ๊ะเนี่ย
อยู่เที่ยงมาซื้อขายก็บ่ได้
ฝากขอจอเข้าใจเยอะด้วยอุ้ยไม้สองแดง ขอบคุณมากครับขอบคุณครับสามร้อยแล้ว สามแดงแล้ว สามแดงแวว ตื่นไวจังวันนี้ไหว้ไง แต่ว่าไหว้ไม่ใหญ่ไหว้เล็กๆ สวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับส่งไปแดงครับแม่ห้องสอนโอ้โห มาจากแม่ห้องสอนขอบคุณมากนะครับ ไกลมากแม่ห้องสอน คนเหนือก็เจ้า ได้นอนบ้างนอนไปแล้ว แค่ตื่นมาชีเฉยๆ วันที่สิบว่าไง มาสิไอสิก็มาดูกันสิ พูดไม้หนึ่งร้อยขอบคุณมากครับ สี่ร้อยแล้วโอเล่โอเล่ฮะ ไปวันนี้